สวัสดีครับ แฟนเพจ พายแก้วพารวยและหวยไทยพายแก้วนะครับ เช้าวันนี้เราก็มาเจอกันอีกกับแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ ก่อนจะไปดูวันนี้เราไปดูสถิติของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ ทำมาให้ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ชอบก็นำไปพิจารณาใช้เอานะครับ อันไหนมันเข้า อันไหนมันหลุดนะครับ สำหรับรอบที่ผ่านมานะครับ10สูตรได้เด่น062กัน479นะครับ ผลก็ออก4475นะครับ ส่วน สูตรปักหลัก ก็ หลักสิบล่างยังเดินต่ออยู่นะครับหลักสิบล่างยังเดินต่ออยู่ ส่วน หลักอื่นหลุดนะครับเราไปดู เด่นวันนี้นะครับ10สูตรนะครับ เด่น10สูตร รอบที่ผ่านมาผ่านสูตรที่4สูตรที่5สูตรที่8สูตรที่9และสูตรที่10นะครับ สูตรที่4วันนี้ทำได้เด่น2กับ3สูตรที่5ทำได้เด่น4กับ9นะครับ สูตรที่8ทำได้9กับ0สูตรที่9ทำได้เด่น7กับ8นะครับ สูตรที่10ทำได้เด่น2กับ7นะครับ10สูตร10สูตรชนเด่นนะครับ เลข1ได้2สูตรชน2สูตรเลข2ชน2สูตรเลข3ชน3สูตรนะครับเลข4ชน2สูตรเลข5ไม่มีนะครับ เลข5ไม่มี เลข6ชน2สูตรเลข7ชน2สูตรนะครับเลข8ไม่ชนนะครับมีสูตรเดียวเลข9ชน2สูตร เลข0ชน4สูตร เลขลาวพัฒนาวันนี้นะครับเด่น0 3ตัวกันคือ1 2 4 6 7 9นะครับ ตัด8นะครับตัด8กับ5เราไปดูปักหลักนะครับ ถ้าชอบก็นำไปประกบ เอานะครับ สำหรับหลักสิบวันนี้นะครับหลักสิบวันนี้ หลักสิบล่างนะครับวันนี้ทำได้เลข2ตัวเดียวนะครับเลข2ตัวเดียว จะเดินต่อหรือไม่นะครับรอบที่แล้ว ทำได้4ตัวเดียวก็มานะครับ หลักหน่วยทำได้0กับ6นะครับมา1ตัว จะมาตามนี้จริงหรือไม่นะครับ เราก็เอาไปลุ้น ส่วนหลัก10บนทำได้เลข4ตัวเดียวนะครับ ชนเลข4ตัวเดียว หลักหน่วยบนทำได้เลข5กับเลข6นะครับ มา1ตัว นะครับ ก็มาจับ คู่2ตัวบนนะครับก็ได้4 5 4 6ให้วิ่งบนลาวพัฒนา4กับ6นะครับ4 5 4 6นะครับ2ตัวบน ส่วน2ตัวล่างให้วิ่ง2กับ0นะครับให้วิ่ง2กับ0 2ตัวล่างก็คือ20กับ26ให้วิ่ง2กับ0นะครับ จะมาตามนี้หรือไม่นะครับนำไปพิจารณา ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ ชอบศูนย์จัดเลยครับจัดเลย3ตัวตรงโต๊ดนะครับ3ตัวตรงโต๊ดก็จับชุดได้แค่4ชุดเองนะครับถ้าชอบก็นำไป ใช้นะครับไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ3ตัวตรงโต๊ดลาวพัฒนารอบวันนี้ก็คือ645 646 045 046นะครับ เลข5ในตัวเด่นนะครับในสูตรเด่นเลข5 10สูตรไม่มีนะครับ เราจะคัด ผมจะคัด5นะครับคัด5ส่วนใครชอบ5ก็นำไปใช้นะครับ ผมวงตัวเด่นนะครับวงตัวเด่น วงตัวเด่นไว้ให้3ตัว ตรงโต๊ดนะครับส่วน4ตัวตรงโต๊ดนะครับ ก็มี20 45นะครับ20 46 26 45 26 46ผมก็จะวงชุดเด่นไว้ให้นะครับ วงชุดเด่นไว้ให้ ถ้า ใครชอบก็นำไปใช้นะครับ วิธีคิดของเลขเด่นนะครับ ก็ได้ อธิบายกันไปแล้วนะครับ <coughs> สูตรปักหลักก็มีการเพิ่มเติมมาบ้างนะครับก็มีการเพิ่มเติมสูตรไหนที่มันหลุดผมก็ปรับให้มันเดินนะครับ รู้สึกว่าสูตรหวยลาวมันจะไม่เยอะ จะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับสูตรหน่วยล่าง สูตรหน่วยล่าง ลาวพัฒนานะครับ งวดที่แล้ว สูตรนี้หลุดปรับให้มันเดิน จากเดิมใช้1 2 3 4 5ปรับให้มันเดินกลายเป็น6ตัวนะครับนี่คือที่มาของหลักหน่วยนะครับ2สูตร3สูตรนะครับนี่สูตรที่3นะครับ เลขมีที่ไปที่มานะครับ หลักสิบล่างลาวนะครับ สำหรับรอบที่ผ่านมา ก็ สูตรที่1เด่น5ตัวสูตรที่2เด่น5ตัว สูตรที่3เด่น5ตัว เดินเข้า ทั้ง3สูตรนะครับชนเด่น4ตัวเดียว สำหรับวันนี้ก็3สูตร3สูตรนะครับก็ ชนเลข2ตัวเดียวจะมาหรือไม่นะครับ หน่วย บนงวดที่แล้ว ก็เข้านะครับแต่ เลขเด่นมัน ไม่มีเลข5ผมก็เลยตัดนะครับ สูตรหน่วยบนงวดที่แล้วก็เข้า3สูตร สูตรที่1นะครับสูตรที่1ผมใช้1 2 3 4 5 6ตัว สูตรที่2ใช้ เด่น5ตัวสูตรที่3ใช้เด่น5ตัวนะครับ สำหรับงวดวันนี้นะครับ สูตรที่1ทำได้7 0 1 3 5 6นะครับ ซึ่งวิธีคิดก็ใช้ หลัก10บนนะครับตั้งบวกด้วย3บวกด้วย1บวกด้วย2และบวกด้วย2บวกด้วย1นะครับก็จะได้6ตัว นะครับ ส่วน วิธีคิด ของสูตรที่2ผมก็จะใช้หลักหมื่นนะครับ บวกกัน6ครั้งนะครับบวกกัน6ครั้ง ได้ผลลัพธ์นับเพิ่ม1แต้มนับเพิ่ม1แต้มนับเพิ่ม3แต้มและนับเพิ่ม1แต้มนะครับ ส่วนสูตรที่3นะครับสูตรที่3ผมใช้หลัก10ล่างบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ก็ให้นับเพิ่มไป1แต้มนับเพิ่ม1แต้มนับเพิ่ม1แต้มและนับเพิ่ม2แต้มนะครับสำหรับหน่วยบน งวดนี้ก็จะชนเลข6นะครับชนเลข6ตัวเดียวนะครับ ชนเลข6ตัวเดียว ที่ผมเอาใส่ ไม่ใช่สิ ชน5กับ6นะครับ ชน5กับ6ครับนี่5 6 5 6ขอโทษทีครับอันนี้ก็5 6ชนเลข5กับเลข6นะครับเลข หลักหน่วยบนนะครับ ส่วนหลัก10บนนะครับหลัก10บนงวดที่ผ่านมา สูตรที่2หลุดนะครับ งวดนี้จึงปรับนะครับปรับให้มันเดินนะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6อ้าวไม่ได้ปรับนะครับอันนี้ไม่ได้ปรับ สูตรที่1สูตรที่1 1 2 3 4 5 6 6ตัว ใช้หลัก10ล่างนะครับบวกกัน4ครั้ง เดินเพิ่ม1แต้ม เพิ่ม3แต้ม เพิ่ม2แต้มเพิ่ม1แต้มและเพิ่ม2แต้มนะครับ งวดที่ผ่านมา สูตรที่2หลุดนะครับสูตรที่2หลุด สูตรที่1กับ <coughs> สูตรที่3เดินนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดนี้ สูตรที่2ได้ สูตรที่2ใช้ หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกด้วย หลักหน่วยล่าง4ครั้งบวกด้วยเลข8คงที่นะครับผลลัพธ์นับเพิ่ม2แต้ม นับเพิ่ม1แต้มนับเพิ่ม1แต้ม นับเพิ่ม1แต้มและนับเพิ่มอีก4แต้มนะครับ สูตรที่3ก็ใช้หลัก หมื่นนะครับบวกกัน3ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยล่างอีก4ครั้ง บวกด้วยเลข8คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ให้นับเพิ่มไป2แต้มนับเพิ่มไป1แต้ม นับเพิ่มอีก2แต้มและนับเพิ่ม3แต้มนะครับสำหรับ หลัก10บนงวดนี้ก็ได้เด่นชน สูตรที่1 9 8 2 4 5 7สูตรที่2 2 4 5 6 7 1สูตรที่3 1 3 4 6 9ชนเลข4ตัวเดียวนะครับจะมาหรือไม่นะครับจะมาหรือไม่ ให้พ่อแม่พี่น้องนำไป พิจารณา เอานะครับพิจารณาเอา เลขมีแค่นี้นะครับสำหรับ ลาวพัฒนาวันนี้ สรุป ให้ฟังกันอีก สั้นๆนะครับว่า ลาวพัฒนาวันนี้ วันที่ 10/1 นะครับ2ตัวบนให้วิ่ง4กับ6นะครับ จับคู่ได้4 5 4 6 2ตัว ล่างให้วิ่ง2กับ0นะครับ จับคู่ได้2 0 2 6 3ตัวตรงโต๊ด ได้4ชุดนะครับ6 4 5 6 4 6 0 4 5 0 4 6นะครับเน้นไปที่6 4 6และ0 4 6นะครับ สำหรับ4ตัว 4ตัวก็ได้4ชุดเช่นกันนะครับได้2 0 4 5 2 0 4 6 2 0 2 6 4 5 2 6 4 6ก็ให้เน้นไปที่2046และ2646นะครับ สวัสดีครับ FC ที่เข้ามาชมนะครับใครที่เข้ามาชมก็ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอฝากแนวทางไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับ สูตร บนจน860ชนเลข6จัดไปครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอ นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ